เรากำลัง
ขากลับเราจะตาย
brainstorm มันเรื่องอะไร
เรากำลังมีความคิดว่าจะฝากกระเป๋าพี่ให้พี่ที่มากับเรา
คืออุณหภูมิ
พี่หลิมเอากระเป๋าให้นะแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจ
ได้ไงว่า
ไม่มีเสื้อกันหนาว
ถ้าทางเราจะไปไม่ทัน
เออ
เรากำลังวางแผนกันนะครับว่าเราจะไป
เราอย่ายอมแพ้
ไปไหนนะ
ลองมาปลุก
ผาลมสัก
ยานขึ้นมาใหม่
ไหนทำยังไงหรอทำยังไง
ไม่แต่ถ้าเรารีบๆไป
ขอความเห็นประธานนักเรียนหน่อยครับ
ไม่ทันอยู่ดีใช่ไหม
อู้ยังไงก็หนาวนี่ตอนนี้ก็หนาวแล้วนะแก
ถ้าไปตกปุ๊บอะ
จักรยาน
สรุปต้องรอเสื้อสรุป
โอ้ยเยอะมากก็แบ่งๆกันไปแล้วกัน
เช่าถุงนอน100
ใครมีเสื้อกันหนาวไปก่อน
กูว่าลงทุนยิ่งกว่าเดิมอีกเหนื่อยนะ
เช้าแล้วใช่ไหม
20 บาทด้วยผมกันเป็นนี่เลย
แม่เครียด
สรุปผาลมสักตกไป
ข้อ3 วัน
ปอสุดท้ายผาลมสัก
กระโดดตึกโรงพยาบาลเจริญกรุง
ใคร
ยังไม่รู้ใครแต่แบบ
เออวันนั้นมีคนส่งคลิปยูทูบมาให้เราแต่เราไม่ได้ดูหรอก เรื่องราวในคลิปก็คือเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปชายแดนเม็กซิโกแล้วเขาก็เหมือนกับจูงลูกไปใช่ป่ะแล้วลูกเขาก็หายไปทีนี้
อ๋อ
เบิร์ดได้ดูคลิปป่ะ
เขาบอกลูก2 ขวบแต่เด็กในคลิปมันคือมันไม่น่าถึง2 ขวบ
หรอมันเด็กกว่านั้นหรอ
มันเด็กกว่านั้นอะเพราะจู่มันเล็กนิดเดียวเองอะ
โรงพยาบาลไซต์ที่กูทำ
มันข่าวเดียวกับเราหรือเปล่า
ที่มาเอายาเสพติดออกจากท้องเด็กเมื่อล่ะเด็กมันดูเด็กเล็กมากเลยอ่ะมันไม่น่า2 ขวบอ่ะ
คือเหมือนประมาณว่าแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเออแบบให้รออยู่แถวนี้แหละแล้วสักพักก็มีคนอุ้มลูกเขาอะข้ามมาเว้ยเขาก็เข้าไปทักพอไอ้ตาคนนั้นเห็นว่ามีคนรู้จักเด็กคนนี้ก็เหมือนกับรีบ
วางเด็ก
ปล่อยเด็กเออแล้วพอไปดูคือเด็กตายแล้วแล้วแบบท้องก็โดนผ่ายาเสพติดยัดไว้แล้วแบบไอ้คนนั้นก็อุ้มเหมือนแบบเหมือนถ้ามันอุ้มเด็กข้ามมาอะไรเงี้ยต้องการจะขนยาแต่เราไม่ได้เข้าไปดูนะรู้สึกว่ามันอนาถ
แต่ว่าในคลิปมันแบบมันเหมือนเมคอะ
ยังแค่3.1.3
แล้วเด็กก็ไม่ใช่เด็ก2 ขวบอะดูแล้ว
จอเจ๊งด้วยไม่มีตังค์
นี่ก็ต้องเป็นเด็ก2 ขวบที่ตัวเล็ก
เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนจอใหม่ 3,500 เก็บตังค์ซื้ออันใหม่ดีกว่า
เอาวางแผนก็หน่อยแหมสรโลนตามไปเชียร์ไอ้ฮา
ประกันแล้วเหรอ
ไม่ลูกเครื่องหิ้ว
สรโลนไปตามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
จริงศูนย์ก็น่าจะรับนะ
เบิร์ดก็เหมือนกันแหละเบิร์ดก็ตามเด็กผู้ชายคนเขียนเลย
สรโลน
กลับมา
อยู่เต็นท์ไหน
แต่คิดอีกทีก็คือเก็บตังค์ซื้ออันใหม่ไปเลยง่ายกว่า อันนี้ก็เก็บไว้เป็น iPod ไป
เฮ้ยไม่ได้นะมึงต้องแยกดิ
เดี๋ยวไปเจอกันร้านข้าวตอนเย็นก็ได้
ไม่ที่ตกใจคือโรงพยาบาลเจริญกรุงมันไซต์ที่ฉันดูแลไอ้ไซต์ไซต์บริษัท
ทีนี้ก็เอาเรื่องงานมาอีกแล้ว
เปล่าแค่นี้
หวานหันหลัง
มันเหมือนเรื่องใกล้ตัวไง
เห็นไหม
อุปกรณ์กันหนาว
แผนที่อะนะ
ที่ประเทศไทย
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วนี่
กูมีปะวะ
สกปรกซกมกอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ไม่มี
ของกูไม่ขึ้นหลักเหงื่อออกก็ตอนนั้น
สี่คู่
เสื้อมันคนละเนื้อผ้ากัน
ไอ้นี่มันสกปรกแค่นั้นแหละ
น้องขอดูมือถือหน่อยดิ
ไอโป้งนะ
เมื่อไหร่กระเป๋าเราจะมา
ไอ้โป้งตี
ทำ